สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook ชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เช่นเคยครับพบกับผมช่างยูอนุพงษ์โพไพจะมานำเสนอสินค้าตัวใหม่ครับ เป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC 60 พัดนะครับ วันนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 14 กรกฎาคม 2563 ครับกำลังพาชมสินค้าตัวใหม่ครับ เป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC 60 พัดนะครับนิ้วสปริงจดทะเบียนปี 55 ครับคันนี้ เครื่องไม่เคยแกะนะครับ แท็กใหม่ข้างเก่าข้าง มีรอยบุบตรงฝาตู้นะครับ เครื่องเกียร์ดี ครับสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 159,000 บาทนะครับ 159,000 บาท ราคานี้ขายเป็นเงินสดนะครับ ขายเป็นเงินสด ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถเกี่ยวไว้ใช้งาน คันนี้ราคาไม่แพงครับ 159,000 บาท เป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC 60 พัดนิ้วสปริงครับจดทะเบียนปี 55 เครื่องเกียร์ดีเล่มพร้อม ท่านใดสนใจโทร 0624955957 นะครับ หรือมาชมได้ที่บ้านโพชัยตำบลโพชัย อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ